วันนี้เรา InnoGang อยู่ในงาน
Thailand Social Impact Day สองพันยี่สิบห้า เย้
ปีนี้ TikTok จัดใหญ่จัดเต็มและ NIA เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาร่วมงาน Social Impact Day และ TikTok Award สองพันยี่สิบห้า โดยผอ.พี่เติ้ล ดรกฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการ NIA ร่วมแชร์ประสบการณ์ความร่วมมือกับ TikTok ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์นวัตกรรมผ่านครีเอเตอร์รุ่นใหม่ในโครงการ Innovator Contest พร้อมด้วยดรนายแพทย์วรสโชติพิทยสุนนท์ผู้อำนวยการสำนักความรอบรู้สุขภาพจิต กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณภัทรเรืองนภากุล รองคณบดีคณะสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ก็วันนี้นะเอเนมาร่วมงานของ TikTok Award นะปีนี้ปีที่สองแล้วที่เราเข้าร่วมงานนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมีการพูดเรื่องของ Social Impact นะที่เราทำกับ TikTok ว่าจะมีกิจกรรมนี้แต่เราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน แล้วก็มีกิจกรรมในการสื่อเรื่องนวัตกรรมด้วยกันนะวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะที่ TikTok เป็นแพลตฟอร์มสำคัญเรื่องของนวัตกรรมเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อยากฝากนะ Innovator Contest นะซึ่งเป็น contest ดีๆเรื่องของชาวนวัตกรรมด้วยกันผ่านทางแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ
และก็มาถึงช่วงของการประกาศผล TikTok Award สองพันยี่สิบห้า มีทั้งหมด สิบสี่ สาขา และในปีนี้หน่วยงานที่ได้รับรางวัลในสาขา Social Impact Partner of the Year ได้แก่ ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และพบกันใหม่ปีหน้าอย่าลืมกดติดตาม Innovator Contest ด้วยนะ บ๊ายบาย